Happy Birthday นะครับ เดี๋ยวนี้การสื่อสารทาง Social Network ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะการโพสต์ข้อความเอาไว้เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีการให้บริการโพสต์ข้อความเสียงหรือที่เรียกกันว่า Post Voice ไว้ให้คุณได้ลองใช้บริการกันแล้วเลยครับ Post Voice คือระบบโพสต์ข้อความเสียงผ่าน Social Network ที่ทำงานด้วยเทคโนโลยีสังเคราะห์เสียงพูดที่ชื่อว่าวาจา ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับแปลงตัวอักษรให้เป็นเสียงพูดนะครับ
อย่าลืมติดตามชมรายการวัน
การใช้งานก็มีให้เลือก 2 วิธีด้วยกัน คือ การโพสต์ข้อความด้วยตัวอักษรผ่านเว็บไซต์ของ Post Voice
อย่าลืม ติดตามชมรายการวันผลิตเทคโน
แล้วเจ้าโปรแกรมวาจาจะแปลงตัวอักษรให้เป็นไฟล์เสียง
ตอนพบกัน
กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ การฝากข้อความเสียงโดยตรง ด้วยการโทรเข้าเบอร์โทรศัพท์ของ Post Voice นะครับ
อย่าลืมติดตามชมรายการวันผลิตเทคโน
ทั้ง 2 แบบนี้ไฟล์เสียงที่ได้ก็จะถูกนำไปโพสต์ไว้ที่ Social Network ของเราโดยอัตโนมัติละครับ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทาง n e c t e c h คิดค้นขึ้นนะครับ และก็ทำให้นักเล่น Social Network นั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างนี้แหละครับที่เขาบอกกันเอาไว้ว่านวัตกรรมของคนไทยเพื่อคนไทย